สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาตามหาภารกิจกัน
ภารกิจวันนี้เป็นอะไรไปดูกันเลย
ไปเลย วันนี้พวกเราสองคนนะครับ มามอบภารกิจให้กับเด็กๆครับ
อ่า
เป็นเด็กอนุบาลหนึ่งและอนุบาลสอง
ใช่แล้วครับอาจารย์ครับ
เกี่ยวกับวิชาพละศึกษานะครับ วันนี้ภารกิจก็คือ นี่คืออะไรครับ
คืออะไรนะครับอาจารย์
คือบอลครับผม บอลนะครับ บอลเราสามารถทำอะไรได้บ้าง เด็กๆตอบคำถามได้ไหมเอ่ยบอลสามารถเล่นยังไงได้บ้าง
อืม ทำอะไรได้บ้าง
นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะทำให้ดู
ครับ
ก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสายตากับมือครับ ฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ วิธีการก็คืออันดับแรกก็คือ warm up ก่อน
ต้อง warm up ก่อนนะครับ
อ่าขยับร่างกายอ้าวเชิญอาจารย์อาทิตย์นำ warm up หน่อย
ท่าแรกนะครับเราจะต้อง warm แขนก่อนนะครับโดยการหมุนแขนไปด้านหน้านะครับพร้อมกันทั้งสองข้างนะครับทั้งหมดสิบครั้งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับต่อไปครับวิ่งอยู่กับที่ครับเพื่อให้ร่างกายเราอบอุ่นและก็พร้อมที่จะ ทำการออกกำลังกายนะครับผม อ่าท่าต่อไปครับกางแขนกางขาออกแล้วก็กระโดดตบข้างบนสิบครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบต่อไปท่าสุดท้ายท่าสุดท้ายนะครับกระโดดสลับขาไปด้านหน้าด้านหลังนะครับสิบครั้งนะครับ ครบ หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าเมื่อเรา warm up เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมายืดกล้ามเนื้อนะครับผมท่าแรกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนข้าง จากนั้นก้มแตะเท้าตัวเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนท่านะครับยกขาขึ้นมาแล้วก็ใช้มือนะครับจับ ที่เท้าของตัวเองแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ ดึงให้ส้นเท้าชนก้นของตัวเองนะครับดึงให้สูงที่สุดเลย อ่าเปลี่ยนข้างครับ ในเมื่อเรา warm up เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะมาเข้าสู่ภารกิจของเรานะครับผม
อ้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอเคเลยนะครับเด็กๆครับ warm up เสร็จแล้วคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ warm up เสร็จเรียบร้อยเป็นการเตรียมร่างกายให้พร้อมที่จะทำงานที่จะออกกำลังกายต่อไปนะครับ นี่คือบอลนะครับ
บอกครับ
เมื่อกี้ได้บอกไว้แล้วว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสายตากับมือเราจะโยนบอลให้รับครับแต่คราวนี้มันต้องมีเทคนิคครับวิธีการเพราะว่าเด็กๆอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับบอลนะครับ
ใช่
เริ่มต้นก็คือห่างกันประมาณ หนึ่งก้าวครับ หนึ่งเก้านะครับแล้วก็ยื่นมือคนที่ไม่มีบอลยื่นมือมาข้างหน้า แล้วคนที่มีบอลก็ตามมองบอล คนที่ไม่มีบอลก็ตามมองมือนะครับ ตามองมือและตามองบอลด้วยนะครับดูนะครับโยนไปครับ แล้วก็รับ สังเกตนะฮะโยนมาครับ เห็นไหมครับสังเกตว่ามือจะอยู่ข้างหน้าตลอดพร้อมที่จะรับบอลตลอด นะครับ อย่างนี้นะฮะ นับไปยี่สิบครั้งครับหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสาม
สิบสี่
สิบห้า
สิบหก
สิบเจ็ด
สิบแปด
สิบเก้า
ยี่สิบ
เย้เมื่อครบยี่สิบครั้งแล้วถ้าไม่ตกแสดงว่าเด็กๆทำภารกิจผ่านครับภารกิจที่หนึ่งต่อไปภารกิจที่สองครับเมื่อกี้แค่หนึ่งเมตรใช่ไหมครับต่อไป
ครับ
สองเมตรครับผมนี่ขยับออกอีกนิดนึง
โอ้โห
สองเมตรนะครับทั้งอนุบาลหนึ่งและอนุบาลสองนะครับยื่นมือบางหน้าเหมือนเดิมตามองบอลเหมือนเดิมนะครับย่อเข่าลงเล็กน้อยเพื่อการทรงตัวที่ดีขึ้นนะครับพร้อมโยนหนึ่ง สอง
สอง สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสาม
สิบสี่
สิบห้า
สิบหก
สิบเจ็ด
สิบแปด
สิบเก้า
ยี่สิบเย้ ภารกิจที่สองเสร็จสิ้นไปแล้วครับและสำเร็จไปด้วยและต่อไปนะครับภารกิจที่สามมีเพิ่มเติมครับ
มีเพิ่มเติมเหรอครับ
นั่นก็คือมันจะยากขึ้นครับ
โอ้
โยนบอลลูกรับบอลลูกกระดอนนะครับนี่บอลจะกระดอนพื้น ดูก่อนนะครับบอลกระดอนพื้นเราโยนโยนอย่างนี้ครับโยนอย่างนี้นะครับไม่ต้องผลักเหมือนเหมือนบาสเกตบอลครับโยน และกระดอนพื้นบอลมันกระดอนพื้นเด็กๆอย่ากระต้มก้มตามลงไปหาบอลนะครับถ้าก้มตามบอลจะกระโดนหน้าโดนหน้าเรานะครับ เราแค่รอให้บอลมันกระเด้งมาหาบอลหาตัวเราเด้งมาหาตัวเราแค่นี้พอครับ
แล้วเราก็ใช้มือจับนะครับ
ใช้มือจับนะครับ
ตาก็ต้องมองบอล
ตามองบอล
อ่า
อ่ามือต้องอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิม นี่นะครับ อ่าเร็วขึ้นครับผมอึ้งเร็วขึ้นครับยี่สิบครั้งเหมือนเดิม โอเคไหมครับนี่คือสามภารกิจที่จะมอบให้เด็กๆนะครับหนึ่งโยนบอลหนึ่งเมตรยี่สิบครั้งสอง
อ่าระยะใกล้
โยนบอลสองเมตรยี่สิบครั้ง
ไกลขึ้นครับ
สามโยนลูกกระดอนสองเมตรเหมือนเดิม ยี่สิบครั้งถ้าทำภารกิจนี้ผ่าน ก็ ส่งวิดีโอมาให้ดูหน่อยนะครับ
อ่า
สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเอ้าพอเราเล่นกีฬาเสร็จแล้วเราต้องมีการคูลดาวน์ครับเดี๋ยวอาจารย์อาทิตย์จะโชว์การคูลดาวน์ให้ดู
อ่า อ่าคูลดาวน์นะครับผม
อ่าเชิญเลยครับ
ก็เป็นการทำให้ร่างกายเนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับหลังจากที่เราได้ใช้งานกล้ามเนื้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราจะได้ไม่มีการ เหนื่อยล้าหรือการบาดเจ็บเกิดขึ้นนะครับผมอ่าท่าแรกนะครับ แล้วก็เอียงไปด้านข้างครับผมค้างไว้ประมาณสิบวิเหมือนเดิม จากนั้นก็เปลี่ยนข้างครับ ทีนี้เอนไปด้านหลังบ้างอ๋อยืดกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ เตะเท้าตัวเอง ต่อไปครับ ให้ส้นเท้านะครับโดนก้นของตัวเองด้วยนะครับลักษณะแบบนี้นะครับผม อ่า จากนั้นก็เปลี่ยนข้างครับ ค้างไว้ประมาณสิบวินาทีเหมือนเดิมนะครับผม อ่าโอเคครับสำหรับภารกิจวันนี้ก็ อยากให้เด็กๆทุกคนสู้ๆนะครับผม
ครับ สู้ๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ
พิชิต
ก็ทำพร้อมกับเด็กๆด้วยนะครับเราจะได้มีร่างกายแข็งแรงพิชิตกับ
อ่า โควิด สิบเก้า
ไนน์ทีน แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สู้ๆนะครับ
สู้ๆนะครับอย่าลืมนะครับว่า บางครอบครัวจะไม่มีบอลนะครับก็ใช้
ใช่ครับ
ใช้ผ้าหรือใช้กระดาษก็ได้ม้วนเป็นกลมๆนะครับแทนบอลแต่ว่าภารกิจบอลกระเด้ง
อ่า
จะไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะเอาสองภารกิจก่อนก็ได้นะครับก็คือโยนบอลหนึ่งเมตรกับโยนบอลสองเมตรนะครับ
ครับ
สู้ๆนะครับ แล้วเจอกันเย
เย้
้ ครับสำหรับทักษะการส่งบอลและรับบอลนะครับเป็นทักษะที่ใช้ความสัมพันธ์ระหว่างสายตากับมือซึ่งมีความสำคัญมากครับจะทำให้สมองในเด็กได้พัฒนา แล้วก็ พัฒนาการเขาก็จะได้พัฒนาไปสมกับตามวัยนะครับและนอกจากจะเป็นการส่งบอลและรับบอลแล้วยังมีกิจกรรมอย่างอื่นอีกครับอย่างเช่นนะครับการจดบันทึกหรือการเขียนการระบายสีอย่างนี้ก็เป็นการใช้ทักษะความสัมพันธ์ระหว่างสายตากับมือนะครับฝึกบ่อยๆครับแล้วเด็กๆจะได้มีสมองที่พัฒนาการที่ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ